ก็ว่าครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับเอาอีหล่าจะมาเช็คเจ้าแล้วครับ เอาสวัสดีครับ เอฟ ซี อีหล่าด้วยนี่แม่มาจากไส
อ๋อมาจากบรรณาจารย์จ้ะ บรรณาจารย์ไปทางสมเด็จผุนแม่จ้ะ
อาจารย์ออกอำเภอเมืองไปพุ่นอ่ะ
แม่นแม่น
อ่า
ใจมากใจมาก
เอา เอฟ ซี อีหล่าผู้หญิงเนาะอ่า
นี่สิบอกให้ฟัง มานี่สิบอกให้ฟังใกล้ๆเนี่ย
อ่า อ่ามา
เดี๋ยวผ่านเฮากับเสียนคู่มาจนมาอายุแปดสิบปีเฮาบ่เคยเบิ่งหมอลำเพิ่งเบิ่งเนี่ยเฮาเฮาติดตามเรามาตลอดเป็นปีแล้วเฮาอยากเบิ่ง
อ่า
เฮาก็แต่ว่าเฮาอยู่ในร่องค่ำแต่ว่าบ่มีโอกาสไปเบิ่ง
ครับ
จนว่าแปดสิบปีเฮาก็ได้เบิ่งหมอลำนี่
มากหลายมาก
เกษียณคู่มาแล้วยี่สิบปี เอา โอ้ยมากหลาย อยู่ในนี่คือจังผู้ใหญ่โตจริงล่ะผู้งามหลายผู้งาม
เห็นตัวจริงแล้ว
เนี่ยนั่งอยู่หันเด็ก
อ่านี่เดี๋ยวเรามาเช็คเศร้า
เออ นั่นล่ะ
แสดงว่า แปดสิบปีนี่ เบิ่งหมอลำย้อนย้อนเด็กหญิงอุ๋ง
นี่เฮาก็ได้เบิ่งนี่
ย้อนอุ๋งอิง
เออ
อันนี้เพราะว่าเพิ่นเป็นคุณครูเนาะครับ
เออนั่นล่ะเฮาอ่อนซ้อนเล่า
อ่าก็ เกษียณมาแล้วตอนนี้แปดสิบสอง
เฮาเบิ่งเล่านี่จนนอนหลับคาเล่าเด้ฮะกลางเว้นเฮาก็เบิ่งเล่าหมดมื้อ
อืม สองปีมานี่เบิ่ง
ไหว
เบิ่งแต่ตอนเล่าเขามาตอนไหน
แต่พัดแต่พัดเห็นเล่านี่แหละเฮาเขาก็เบิ่งนี่แหละ
แม่นแต่พัดอันแต่พัดเกิดมา
อืม
เออเฮาก็เบิ่งนี่
บ่เคยมีหมอลำคณะใดบ่คือคณะนี้
จนว่า เฮาบ่เคยได้เบิ่ง
อ่ะ
มันจังไดบุมันเป็น
หมอลำจักเทื่อ
มันเป็นจังไดบุมันเป็นแบบจังได
เออเฮาก็เลยเบิ่ง
มันอธิบายบ่ถูก
มานี่ก็
อืม
เพิ่นพาว่าหยังว่าอุ้งอิงอุ้งอิงโอมเพียงเฮาก็เฮ็ดหมดทุกอันทุกแนว
อืม
เต้
อือ
ได้บ่ล่ะ
น่ะเดอลิศมาล่ะ
ได้อยู่
ได้อยู่
อลิศมาแล้ว
ได้เป็นบางเทื่อได้อยู่ก็ธรรมดา
บางเทื่อ แมนมันก็ถือว่ายังยังยังมีอันนี้ผู้ใดบ่เชื่อก็บ่ว่าเพิ่นเนาะแม่เนาะแต่เฮาบ่ลบหลู่
นั่นล่ะ แล้วก็สมาขาวแต่มือเฮาจับมือนี่ดิ
แต่ว่า
บ่
แต่ว่าท่านเสืออยู่
ขาวขาว
อืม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 
เสือ อืมเสือ
ยังสิเสือบ่เสือเฮาบ่เคยเบิ่งหมอลำจักเทื่อจนแปดสิบปี
ครับ
เอาอัน
นี่
จนว่า
เกษียณมานี่ยี่สิบปีเอา
คุณแม่คุณแม่เป็นคุณครูอยู่อยู่ไสกาฬกาฬสินธุ์อยู่รองคำนี่
อยู่นี่ล่ะ บ่บ่บ่อยู่โพชัย
โพชัย
โพชัย
อ่า
โพชัยร้อยเอ็ดแม่ห่วย
ร้อยเอ็ดอืม
นั่นล่ะ อืม
แต่แต่
เพราะว่าเขากันบ่หรอก
เบิ่งแล้ว ถือว่า รู้สึกอ่าความในใจคิดจังไดกับเพิ่นเพิ่นสำเร็จความ
สมัยเก่งแท้
ความสำเร็จ เออ
นี่น้อยภาษาอายุแปดสิบปีหนึ่งโอ้อายุสิบแปดปีหนึ่ง
เออสิบแปดเออ
สิบแปดปี
เราสมัยเก่งแท้
นี่นี่อันฮอดวันที่
มานี่
ฮอดวันที่สิบสามบอกงานมันเกิดเพิ่นเออกับ
กรกฎาแม่น
เล่าสิ
กับโกสิบเก้าปีแม่นบ่
สิบเก้าครับ
เออ
อ่า
ฮอดสิบสามกรกฎาคมนี่บ่สิบ
แม
แม่นแม่นสิบ
เก้าปี
่น
เก้าปีเต็มงานมันเกิดกับ
เออ มานี่เฮาวางสิล่ะ
กับผู้เดียวเปิดทางค่ายวันที่สิบเจ็ด
ออกมาจากเวทีมันเป็นเด็กน้อยหยอกนั่นหยอกนี่
อ่า
ขึ้นเวทีมันเป็นผู้ใหญ่
ครับ
อันนึงที่เฮา อันนั้นอยู่คือ เราสิอดไห้บ่ได้บางเทื่อ
คือความความหมายแม่แม่แม่ครู่ว่า
นี่ล่ะ
ถ้าเธอมีความสุขฉันก็สุข แต่ถ้าเธอจะมีเศร้าฉันก็เศร้านำประมาณนั้น
ว่าไงว่าแม่บ่อยากให้เราให้
อ่า
บ่อยากให้บ่อยากให้ให้
ครับ
เอาแม่สิประทับใจซ้ำใดเอาเบิ่งตลอดกลางเว้นกลางคืน
ครับ
รอว่าสั่นโอ้ยได้เบิ่งบ่นอได้เบิ่งบ่นอโดนหลาย
อืม อืม
เจ้าผ่านเบิ่งมานี่เป็นปี
ครับ
เฮาก็เห็นเล่าเป็นปีนี่
อืม
นั่นล่ะ
แม่แม่เทื่อแรกมันบ่เห็นหน้าเวทีนี่
ก็นี่แหละ
รอมาเป็น
ยี่สิบปีไม่เคยไปดูที่ไหน
ครับ
บ่เคยมีหมอลำ
ครับ
ใหญ่ป่านนี้บ่เคยเห็น
อ่า
นั่นในบางลาเล่ามาแล้วนั่น
อ่า
เอาเราลองเพลงแล้ว
นั่นเนี่ยมาแล้วนะเดมาเช็คซ่า
อ่าเช็คทราบว่าเป็นหยังของผม
โอ
มาเช็ค้ซ่า
เล่าร้องอย่างนี้สามสี่เพลงผมเอาคลิปแม่นี่คลิปหนึ่งผมสิเอาคลิปเล่าเช็คทราบนี่
เออ เออ
ตั้งหากแม่ไปตามช่องนี่สอนหนุ่มทะเบียน เจ โอ วัน เด้อเบิ้งคลิปมันจะมี เจ โอ วัน เจ โอ ทู
แบบว่าพอเรากดเข้าไปแล้วเราก็กดติดตามแบบว่ามันแบบว่ามันก็ขึ้นเลย
อ่ากดติดตาม
โอ
นะ
มันจะขึ้น
อันเนี้ย้อันนี้เขากดติดตาม
อีหล่าเอ้ย
ย่างไปจับมือเพิ่นก็ได้
สิไปอยู่
เออเดี๋ยวให้เพิ่นร้องจักเพลงหนึงก็จังไป
ให้เราลองเพลงก่อน
เอาอีแม่อย่าลืมเขามาเบิ่งเจ้าของ
แม่อยากเบิ่งอยู่อยากเบิ่งเจ้าของอยู่
นั่นละจังเขาเคยเขาอยู่เนาะ YouTube เออแล้วก็ไปไปกดแว่นค้นหาน่ะ
จ้าจ้าเคยเขาก็กดติดตาม
ของแม่บ่ทันมี
พี่มาสอนหนุ่มทะเบียนมันจะขึ้นเลย
อ๋อนี่อ๋อนี่ติดตามแล้วติดตามแล้วมี
นี่ของแม่มีอยู่
ช่องนี้มีแล้ว
แล้ว แม่นแม่น
นี่ละนี่ละ
เขามานี่ให้แม่หน่อยเด้อ
นี่ให้รับคนให้อ่า
ทุนที่มีอยู่ใจดวงนี้อยากเป็นหมอลำจึงทำแต่บุญบ่สร้างยังนำเสียงใจที่บอกกับความฝันพร้อมนำทุกงานในเส้นทางนี้สักจุนเก็บขาดเก็บมีขอเพียงได้อยู่ในวงหอบเอาความฝันมาจมอยู่หลัง
นี่ครับ
เมื่อฟ้าบันดาลความฝันเมารถมาส่งได้พบพ่อกับพ่อผู้หัวหน้าวงเพิ่นดีใจแทบยืนงงพ่อหัวหน้าวงกับเขาองค์หมอลำหัวหน้าเพิ่นถามอีลาพอลำพอลองได้บ่เปิดใจพอได้คือพอแต่ว่าบ่เก่งคือลังถวยลังขาบ่คือหัวพ่อเพิ่นสิแม่ตาเด็กน้อยตาดำดำให้เรียนร้องเรียนฟ้อนก่อนลำเพิ่นว่าลังเทื่อมี เอฟ ซี น้องเขาเอาว่าสิให้ร้องให้เนาะ หอบเอาความฝัน ฟ้า จมอยู่หลัง หานเหมือนฟ้า บันดาลหาฝันเมารถมาส่ง ที่ได้พบพ่อ กับพ่อผู้หัวหน้าวง ที่ใจ ของหญิงงงหัวหน้าวงน้ำเข้าวงหมอลำ หัวหน้าเพิ่นถามอีลาพอลำขอลองได้บ่ ตอบไปพอได้อยู่พอแต่ว่าบ่เก่งคือล้างถ้วยล้างชาม บ่คิดว่าพ่อเพิ่นสิเมตตาเด็กน้อยตาดำดำเรียนร้องเรียนฟ้อนก่อนลำและก็ลำเพียงนี้ เอฟซี นำเขา จากลงตักลงตา ใจเชียร์หลานสาว ก็หอบฝัน มาลัง ทาง ฝากซ่องจังดอง
พอหลอดพอหลอด
ค่ะจ้ะ
ผู้สาวผู้สาว
หืม
ผู้สาวมาหา อ่า กาฬสินธุ์บ้านพ่อหลอดผู้สาวเรามา
ปัดโถ เปิดหัวแล้วตัวนี้
อืม
ของแท้
<laughs>
ของแท้อีหลีเนาะบ่หลอด
เอาไปแล้วครับคลิปนี้ฝากไปหน่อยครับ